วันนี้หยกจะมาแนะนำวิธีตรวจเช็คนะคะ ว่าลูกเราอยู่ที่ไหนเมื่อวันนี้เด็กๆมีสอบนะคะ แต่คนโตกลับถึงบ้านตั้งนานแล้ว คนเล็กยังไม่มาเลย ที่สำคัญโทรหาก็ไม่รับโทรติดทุกครั้งแต่ไม่รับสายเลย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาอยู่ที่ไหนมาดูวิธีตรวจเช็คกันค่ะ หยกจะมาแนะนำวิธีค้นหาอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือของลูกเรานะคะ เมื่อโทรแล้วเขาไม่รับสาย แต่เราต้องการอยากจะรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะว่าเลิกเรียนแล้วยังไม่กลับบ้านเลยนะคะ วิธีค้นหานะคะให้เราไปที่ Play Store ค่ะ ให้ดาวน์โหลดแอปตัวนี้มานะคะ ตัวนี้จะค้นหาตำแหน่งลูกเราได้ เนื่องจากว่าเราใช้เมลเดียวกัน หรือมีเมลเขาอยู่ในเครื่องแม่ก็จะค้นหาได้ค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้หน้าตาแอปเป็นแบบนี้นะคะ เวลาที่เรากดเข้าใช้งาน กดเข้าตามนี้เลย สแกนลายนิ้วมือหรือยืนยันรหัสผ่านหน้าจอของเรานะคะ พอปลดล็อกเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นเลยว่าเครื่องลูกเราคืออันไหนนะคะ อันนี้ของปอนนะคะ ส่วนอันล่างนี่เป็นของเปา เปากลับบ้านแล้วนะคะตำแหน่งเปาก็จะอยู่ติดกันกับเรานะคะ จะบอกระบุแบบนี้เลยนี่ อยู่ในบ้านแบบนี้เลย เส้นทางก็คือแม่กับลูกก็จะอยู่ตำแหน่งติดกันเห็นไหมคะ จุดสีแดงคือของลูกนะคะ ส่วนจุดสีฟ้านี่ก็คือของแม่นะคะ ทีนี้หยกจะดูว่าของปอนอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็เช็คได้เหมือนกัน ให้ไปที่เครื่องของปอนนะคะ Oppo R17 Pro แล้วเราก็ดูเส้นทาง เราจะเห็นจำนวนเปอร์เซ็นต์แบตเครื่องลูกเรานะคะ ว่าแบตเขาเหลือเท่าไหร่นะคะจำนวนแบตเขาเหลืออยู่ที่ 33% นะคะ ดูเส้นทางค่ะ นี่ก็จะระบุแบบนี้เลยก็อยู่ใกล้ๆกันเขาอยู่ในตลาดนะคะนี่เขาอยู่ในตลาดส่วนเราอยู่หน้าถนนตรงนี้ ถ้าเราต้องการที่จะไปหาเขาเราก็คลิกเส้นทางได้เลย เราเลือกวิธีเดินไปก็ได้ นี่ เราก็จะไปถึงตัวลูกเราเลย จะเห็นพิกัดเห็นตำแหน่งแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ วิธีค้นหาตำแหน่งของลูกเรานะคะ ถ้าใช้เมลเดียวกันเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน นี่เข้าไปดูในรูปภาพได้เลย นี่จะระบุตรงนี้เลย เขาอยู่ที่ร้านเขียวนะคะ อยู่ด้วยกันกับคิว ถ้าเราต้องการอยากจะเช็คว่าคนในครอบครัวเราอยู่ที่ไหน ตรวจเช็คได้ผ่าน Gmail ใช้เมลร่วมกัน หรือมีเมลเขาในเครื่องเรา เราก็จะเช็คเขาได้ค่ะ วิธีนี้นะคะ ถ้าเราจะตรวจเช็คดูได้นะคะ เราต้องเอาเมลลูกใส่ในเครื่องเราตั้งเป็นเมลสำรองไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ตรวจเช็คว่าลูกเราไปไหนมาไหนผ่านเมลได้เลยนะคะ ที่สำคัญเขาต้องเปิด GPS ไว้ด้วยนะคะ ถึงจะได้เช็คตำแหน่งล่าสุดได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ